สดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่
WatchWhy Channel
วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง
WatchWhyReview แต่เรามารีวิวอะไรกันครับวันนี้
วันนี้นะคะ เนื่องจากช่วงสงกรานต์ที่หยุดยาวไปมากๆเนาะทุกคน
ใช่
ก็เลยแบบไปได้ดูอะไรใหม่ ๆ กันมาเยอะมากทีนี้เรารู้สึกว่าเรามารวบรวมสิ่งที่เราไปดูแล้วมันน่าสนใจอยากจะมาแนะนำทุกคนนะคะซึ่งคลิปนี้ทุกคนมันพิเศษตรงที่
ถูกต้อง
8 เรื่องที่เราแนะนำอ่ะมาจากหลากหลายมาก หลากหลายแอปพลิเคชัน หลาก
หลากหลาย
หลาย
แนว
หลาย
หลากหลายประเภท
หลายประเภทด้วยมีทั้งหนัง
ซีรีส์รายการ
วาไรตี้
สารคดี
บอกเลยว่าเต็มเต็มนะคะ คิดว่า
จริง
อย่างน้อย8เรื่องเนี้ต้องมีสักเรื่องที่โดนใจเพื่อนๆ แล้วก็ได้ตามไปดูเนาะ
และแปดเรื่องนี้คือเป็นแปดแบบหลาย ๆ แพลตฟอร์มด้วย ไม่ใช่แค่แพลตฟอร์มเดียว สมัยก่อนเราจะแบบรีวิวส่วนมาก ๆ ก็คือ Netflix หรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่อันเนี้ยคือมีหลายแพลตฟอร์มเลย
ถูกต้อง
ถูกต้อง
นะฮะ
เดี๋ยวไปเริ่มกันที่อันแรกเลยดีกว่าเนาะ
ถูกต้อง
อ่ะอ้อมเริ่มให้เลย
ใช่
อันนี้เป็นอะไรที่เพิ่งเข้า Netflix ใหม่ๆล่าสุดเลยค่ะทุกคน แล้วก็เป็นหนังที่ตอนแรกอะสารภาพว่าหน้าหนังไม่ได้ดึงอ้อมเลย
อ่า
แต่ว่า
ใช่
ด้วยความที่มันติด top rank แบบยอด stream สูงมาก แล้วมันก็แบบเฮ้ย สักหน่อยว่ะมันคืออะไรวะด้วยความเบื่อเบื่อๆอยู่สงกรานต์เนาะเปิด Netflix มาเห็นอันนี้พอดีเลยแวะไปดูมันเป็นหนังนะคะ ชื่อว่า The Shawshank Redemption
อ๋อฉันเห็นอยู่
เธอมันดีมากทุกคนจริงๆอะมันเป็นหนังตั้งแต่ปี 1994 ทุกคน 1994 คืออ้อม2 ขวบขอร้องมาจากนิยายของสตีเฟนคิงก็คือนักเขียนชื่อดัง
สตีเฟนคิงนักเขียนชื่อดังถูกต้อง
ทีนี้มันเป็นเรื่องตามเรื่องเลยทุกคนตามชื่อเรื่องก็คือมันเกิดขึ้นในชอแชงคือคุก
อ่า
คุกที่ชื่อว่าชอแชง ทีนี้มันจะมีตัวหลัก ตัวหลักเนี่ยเป็นตัวดำเนินเรื่อง เขาเป็นนายธนาคารทุกคนแอนดี้ดูเฟรนเนี่ยเขาเป็นนายธนาคารที่ใช้ชีวิตมาปกติสุขดีทุกอย่าง แต่วันหนึ่งอยู่ดีๆเขาโดนจับข้อหาฆาตกรรมฆ่าเมียตัวเองพร้อมกับชู้
อืม
แต่วันนั้นน่ะเขาเมามากทุกคนพอเขาเมามากเขาไม่สามารถที่จะ
อืม
defend ตัวเองได้ว่าเขาถูกหรือเขาผิดเพราะเขาจำเหตุการณ์ก็ไม่ได้เพราะเขาเมาอ่ะทุกคน
จำได้เออ อืม
เขาก็เลยอยู่ดีๆก็ไปติดคุกข้อหาฆาตกรรมตลอดชีวิตในคุกชอแชง ในวันที่เขาเข้ามาเขาก็คือทำตัวแบบว่าไม่ได้เป็น someone ไม่ได้เป็นอะไรเลยเป็นคนเฉยๆเป็นคนธรรมดาเป็นคนที่โลกลืมอ่ะ
อืม
ใช้ชีวิตแบบ หมดอาลัยตายอยากทุกคนก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยเปื่อย จนวันหนึ่งเขาได้ไปรู้จักกับคนคนหนึ่งมี code name คือเรสเลสเนี่ยอยู่ในคุกเนี้ยมา 20 ปีแล้วทุกคนโดนจับตลอดชีวิตเหมือนกัน ทีนี้มันก็เลยมีเรื่องราวมิตรภาพที่เกิดขึ้นในคุก
อืม
ซึ่งถ้าไว้แบบทำรีวิวกับเรามาไว้รู้ว่าอันเนี้ยเป็นแนวที่อ้อมแพ้อะ
อืม
คือแนวมิตรภาพ แนวครอบครัวแนวสายสัมพันธ์แนวอะไรอย่างเงี้ย
ความเพื่อนความอะไรอย่างเงี้ยอืม
ซึ่งมันค่อยๆเติบโตภายในสถานที่ที่มันไม่ได้แบบน่าอยู่หรืออะไรเลยทุกคนแต่มันดันกลายเป็นว่าเราเห็นมิตรภาพจาก
อ่า
จากสิ่งที่มันแบบโดน
เกิดขึ้นในนั้น
จำกัดแล้วเราแบบชอบมากๆอยากให้ทุกคนไปดูเราว่ามันสร้างแรงบันดาลใจชนิดที่ว่าตอนจบเราแบบอยู่ขึ้นปรบมือเลยทุกคนเฮ้ยดีมากเป็น2 ชั่วโมงที่เราดูแบบดูยาวมากแล้วจำได้ว่าป๊าบอกว่าอ้อมไม่กินข้าวเหรอลูกก็คือดูแบบ
ดูยาว
อ๋อเป็นชีวิตอ้อมอยู่แล้ว
ก็คือไม่กินข้าวคือชีวิตอ้อม
เฮ้ยกำลังสนุกเลยอะแล้วคือเราจำได้ว่าเราหันไปบอกพ่อว่าพ่อต้องดูเรื่องเนี้ยคือดีมากแล้วนักแสดงระดับนั้นทุกคนมันการันตีด้วยอันดับหนึ่งของเว็บ IMDb
ปัง IMDb
ทุกคนเพราะว่าได้ไปถึง 93% จะมันอยู่ในอันดับหนึ่งของ250เรื่องณตอนเนี้ยก็คืออยู่ในอันดับหนึ่งทุกคนเราไม่แปลกใจเลยที่ Netflix ซื้อเรื่องนี้เข้ามาคือแม้ว่ามันจะนานมากแต่มันสดใหม่แบบดูเหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานแล้วแฟชั่นและทุกอย่างในนั้นคือทุกคนจะแบบเฮียมันว้าวมาก
ความสีความอะไรเงี้ย
เราไม่ได้เกิดเขาเรียกอะไรเราไม่ได้ on base จากยุคนั้นเราไม่ได้รู้หรอกว่าตอนที่เราเกิดมาตอนนั้น2 ขวบ
เป็นยังไง
มันเป็นยังไงเราตกใจมากชุดแบบนักโทษคือเก๋ไม่ไหวคนคือชุดไอ้เหี้ยชุดเลิศชุดปังแล้วก็แบบไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะเกิดมิตรภาพเกิดขึ้นแล้วสุดท้ายมันแบบมันดีมากเราไปร่วมหาคำตอบว่าคนที่ติดคุกตลอดชีวิตสุดท้ายเขาจะออกมายังไงหรือเขาจะมีจุดเปลี่ยนอะไรในชีวิตทำให้เขาได้ออกมาใช้ชีวิตข้างนอกไหมหรือเขาจะจบชีวิตอยู่ในคุกชอแชงตลอดไปอยากให้ทุกคนไปหาคำตอบว่าเรื่องนี้มันจะจบยังไงแต่เราการันตีว่าไม่ว่าใครก็ตามคือชอบแน่นอนแบบเป็นแนวที่ย่อยง่ายดูเพลินๆดูแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะทุกคนแต่ดูเสร็จจะแบบตกผลึกได้แน่ๆนะคะฝากไว้ด้วยนะคะ
เย้
ดูได้ใน Netflix จ้า
มาถึงเรื่องเรากำลังเครียดกำลังก้มดูเลยว่าฉันจะพูดเรื่องไหนดีเพราะด้วยความว่าเรื่องที่เตรียมไว้ให้อ่ะคือมันเป็นเรื่องที่สวิงมากเว้ยเพราะว่าแบบมีทั้งแบบตลกโปกฮาและซีเรียสก็มีเกี่ยวกับกฎหมายเอาเรื่องนี้แล้วกัน Seaspiracy ละกัน
ซิงจาก Netflix
Netflix ไปเลยแล้วกันเพราะว่าไม่รู้เพื่อนๆเคยดูกันหรือยังเรื่องเนี้ย
เห็นแล้ว
คือเราเคยแชร์เรามาในกลุ่มแล้วแหละคือเราอ่ะ ได้ดูแบบไม่ได้ตั้งใจจะดูเลยเว้ยเพราะว่ามีเพื่อนคนหนึ่งอ่ะคือแบบแชร์เรื่องเนี้ยใน story IG แล้วรู้สึกว่าเรื่องอะไรอ่ะบอกว่าดูง่ายมากง่ายจริงเหรอวะอะไรเงี้ยเพราะว่าเห็นโปสเตอร์คือเป็นโปสเตอร์แบบว่าเป็นปลา กับโลกแล้วคือเป็นอวนขึ้นมาอย่างงี้ซึ่งเราก็เลยไปแบบดูแบบไม่ได้ดูตัวอย่างไม่ดูเลยซึ่งจริงๆเราเป็นเรื่องที่แบบ งงมากว้าวมากเป็นสารคดีเลยคือตอนแรกมันเริ่มด้วยการบอกว่าฆ่าวาฬว่าเขาฆ่าวาฬทำไมถึงต้องแบบยังมีแบบกฎหมายพูดเรื่องถึงเรื่องญี่ปุ่นก่อนเราไม่รู้ว่าแตะได้ไหมแต่ว่าญี่ปุ่นอ่ะเริ่มที่ไปที่ญี่ปุ่นก่อนว่าแบบไปฆ่าวาฬล่าวาฬอยู่เลยยังมีแบบ
เขาบริโภควาฬ
ใช่แล้วเป็นการแอบถ่ายเว้ยทุกอย่างเป็นการแอบถ่ายหมดเลยฟุตแบบแอบถ่ายแบบก็คือมันไม่สามารถเข้าไปจริงๆได้เพราะว่าพอจะเข้าไปในเมืองนั้นจริงๆอะไรเงี้ยมันก็จะกลายแบบโดนจับเว้ยแบบตำรวจจะเข้าไปแบบมาชาร์จเลยว่ามาทำอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันพีคมากมันก็พีคขึ้นเรื่อยๆแบบทำให้เราอ่ะไม่อยากกินปลาเลยเว้ยแบบตอนนั้นน่ะคือแบบรู้สึกแบบเศร้ามากเพราะว่า คือเหมือนแบบนักวิทยาศาสตร์ก็มาพูดถึงเด็กเขาเรื่องว่าปลาจริงๆแล้วก็มีเส้นประสาทมันก็มีความรู้สึกนะแต่คุณแบบแล้วก็มีแบบฉากที่เป็นแบบเอาปลาโยนลงไปในแบบเรือแล้วแบบปลาดิ้นหรือแบบการโยนทิ้งของแบบ
เป็นสารคดีเกี่ยวกับทะเล
ใช่อะไรเงี้ยซึ่งเป็นสารคดีไม่ใช่สารคดีแค่แบบปลาแบบนำเสนอแค่ด้านของแบบว่าการจับปลาแต่ว่าเป็นธุรกิจกฎหมายแบบสีเทาแล้วก็แบบการค้าแบบทั้งหมดเลย
แกสนแบบ ปลาเกี่ยวกับปลาต่าง
ใช่แล้วก็แบบว่าเกี่ยวกับเรื่องเชิงพาณิชย์เกี่ยวกับเรื่องกับการประมงโดยเฉพาะเลยอะไรเงี้ยและที่สำคัญคือมีประเทศไทยด้วยค่ะ
อืมอืม อื
เนาะ
ม
และประเทศไทยอ่ะพีคแบบขนลุกอะแก ขนลุกแบบไม่อยากเล่าไม่อยาก spoil อันเนี้ย
โอเค
spoil มาเยอะแล้วแต่ว่า
โอเคอ้อมโหลดไว้แล้วเดี๋ยวไปดู
ไม่อยากพูดเองแต่คือพูดเลยว่าเนี่ย น้ำตาไหลเลยเว้ยคือไม่คิดว่าจะดูสารคดีแล้วจะร้องไห้อะแต่เห็นอันเนี้ยแล้วแบบ
อืม
ๆมันสะเทือนใจเนาะ
มากอันเนี้ยไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องปลาเกี่ยวกับเรื่องมนุษย์ด้วยเว้ย
อ่าฮะไอ
คนกันเองโดยเฉพาะคือแม่งโหดมากโหดแบบ
อืมอืม
ฉันเนี่ยยังตกใจเลยว่าเขาเอาเทปเนี้ยมาถ่ายได้ยังไงหรือเขาแอบถ่ายได้ไงและที่สำคัญคือเป็นแบบสีภาพ
อืม เขาออนได้ยังไง
type ฉันเว้ยคือสีภาพแบบเป็นแบบสีฟิล์มสีสวยมากคืองงมากคือถ่ายแบบแอบถ่ายแต่ภาพสวยทุกอัน
อ่าฮะ อืม
ฟุตสวยหมดเลยและดีหมดเลยอันเนี้ยเรารู้สึกว่าก็ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่ว่างๆแล้วแบบอยากเปิดใจดูสารคดีเกี่ยวกับเรื่องแบบว่าโลกชีวิตจริงอะไรเงี้ยเรื่องเนี้ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แบบน่าสนใจเหมือนกัน
อืม
เอาเล่าแค่นี้เลยง่ายๆ
โอเค
อ๋ออ๋อใช่
ฝากไว้ด้วยครับ Netflix เหมือนกันค่ะ
เย่
คุณเต้ยแนะนำอะไรดี
เพื่อนๆมีเรื่องเครียดๆมาเยอะแล้วนะคะ
<laughs>
ดิฉันก็จะขอแนะนำเป็นวาไรตี้จากแอปพลิเคชัน Viu
โอเค
อ่า
อีเต้ยอินมากทุกคนคือกำลังอินอยู่คือมาสตูเปิดดูแบบตั้งแต่
มากมาก
อินมาก
เช้าแล้ว
นั่นก็คือ Kingdom The Legendary War เย้
เราได้ดูไปหลายตอนมากเพราะว่าเต้ยเปิดให้ดู
แต่น่าสนใจเหมือนกันนะที่เตอร์ดูที่เปิดให้ดูอ่ะ
ดีมาก
ใช่ ก็คือ อย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่า
ครับ
Kingdom เนี่ยมันคือ Variety คือมันเป็นรายการ Survivor ที่จะเอาไอดอลเกาหลีมาแข่งกัน มาทำโชว์
อืม
มาทำ performance ซึ่งคนชนะเนี่ยก็จะได้แบบเหมือนได้ debut stage พิเศษได้ทำนู่นทำนี่พิเศษ
อ่าฮะ
เออ
จากช่อง Mnet ถูกไหมอ่ะ
ครับ
ซึ่งรายการ Kingdom เนี้ยมันจะเป็นเหมือนมันเป็นรายการซีซั่น3อันถ้าเกิดขอเรียกง่ายๆว่ามันเป็นซีซั่น3เพราะว่าอันแรกเนี่ยมันเป็น
อ่ะ
Queendom เอาวงไอดอลผู้หญิงมาแข่งกัน
อืม
ครับ
ผู้ชนะคือมามามู
อ่าฮะ
อ่
ตอนซีซั่น 1 และอันที่2เนี่ยก็คือ
แม่แม่
Road to Kingdom ก็คือ
ครับ
เออ อะไรนะ ค้นหาคนที่จะผู้ชนะเนี่ยมาแข่งใน Kingdom
อ่
อ่
ซึ่ง
า
Road to Kingdom นะผู้ชนะคือ
า
The Boys
บอย
แล้วพอมา Kingdom The Boys ก็เป็นหนึ่งทีมที่ได้เข้ามาแข่งถูกไหมคะ
ครับ
แล้วก็จะมีอีก 5 จริงๆมี 6 ก็คือ The Boys
เอทิส
ATEEZ B2B
เซคิส
แต่คิด อ่า
SF9 Stray Kids อย่างหนึ่งอะไรนะ
อ่ะอีกอันหนึ่งใคร
The Boy ไปแล้ว
ไอคอนไง
อ๋อไอคอนทำไมลืมไอคอนล่ะ
ขอโทษจุนนี่
บ๊อบบี้ซาราเฮ
กูปิดไมค์ให้ก่อนกูอุ้มไมค์ให้ก่อนเลย
บ๊อบบี้
ทำไมจวบจ้าทำไมจวบจับไอคอนแบบนี้คุณเต้ย
ได้ยังไง
เพราะอยู่
นั่นแหละทุกคนมีแต่ตัวพีค
ทุกคนนั่นแหละก็คือมันจะเป็นรายการที่เหมือนเอาแต่ละวงเนี่ยมาโชว์ความสามารถแล้วก็โชว์
<laughs>
performance ต่างๆ
ใช
ซึ่งในแต่ละรอบเนี่ยก็จะมีธีมแตกต่างกัน
่
ซึ่งปัจจุบันในวันที่เราถ่ายเนี่ย
ครับ
เพิ่งโชว์จบรอบที่ 1 ไป
อ่าฮะ
โดยที่มันจะมีรอบเปิดตัวกับรอบที่1เนี่ยเพิ่งรอบที่
อืม
1 ไป ซึ่งเราเชื่อว่าหลายคนที่จะเป็นแฟนๆของทั้ง 6 วงเนี้ยก็น่าจะติดตามกันอยู่แล้วถูกไหม
อืม
แล้วเรามีความรู้สึกดูไปแล้วน้ำตาไหลเรารู้สึกมีความแบบ ประทับใจตื้นตันได้เห็นศักยภาพของวงที่ตัวเองชอบอะนึกออกไหม
อืม
จากที่ตอนแรกอะเราขอยอมรับก่อนเลยว่าเราอะ เป็นติ่งน้องสเตย์เป็นสเตย์ถูกไหมเป็นสเตย์
อ่าฮะ เป็นเซ
สักพักหนึ่งเนี่ยก็เริ่มโดนไอคอนตก
ตอนนี้เป็นไอคอนิกแล้วค่ะ
สักพักหนึ่งอะก็โดนเอทิตกเป็นเอทินี่ด้วย
เออตอนนี้
และสักพักหนึ่งเนี่ยก็จะมีความเขาเชื่อว่าจะต้องโดนพี่ B2B
ถ้าดูจนจบเต้ยน่าจะโดนครบ
จริง
จริงพี่ B2B พี่
จริง สรุปไปรู้ป่ะ
SF9 อะไรอย่างเงี้ย The Boy
อีเตอร์ซื้อบ้านใหม่เพราะว่าเอาไว้ทำบงเก็บของเก็บบัมเก็บบง
ของไม่พอ ถูกต้องซื้อของซื้อของ
แล้วทุกๆคนแล้วเราอ่ะพอมีโอกาสได้ดู Kingdom ใช่ไหมแล้วเราอ่ะก็ตามไปดูทั้ง Road to Kingdom แล้วก็ Queendom พูดเลยว่ามันเป็นโชว์ที่คุ้มค่ากับการนั่งดูในช่วง
อืม อืม
เออ
หยุดยาวแบบนี้มากๆ
จริงทุกคนแนะนำ
จริง
ข้ามไม่ได้แม้สักวิใช่ไหม
เลย
สักวิหนึ่งแล้วมันเห็นถึงเบื้องหลังเห็นถึงกระบวนการซ้อมต่างๆ
ขอจบนี่ก่อนขอจบรายการหนึ่งก่อน
เออ
นะคะทุกคนยังไงเนี่ยเราเชื่อว่าเป็นรายการที่ทุกคนเนี่ย
เออ เดี๋ยวจะไปดูตาม
ชอบมากๆแน่นอนอยู่แล้วยัง
ใช่ on air อยู่ไป
ไง
ตามดูกันได้เลย
on air อยู่ใช่ในแอปพลิเคชัน Viu นะ on air ทุกวันเสาร์ แล้วก็อย่าลืมโหวตด้วยนะคะปั่นวิวใน YouTube แล้วก็โหวตได้ที่แอป
เออขาย
Who Fan ด้วยนะคะ
เก่งมาก
account หนึ่งอะโหวตได้3วงนะคะก็โหวตวงที่ทุกคนชื่นชอบได้เล่ย
ใช ฝากด้วยฝากด้วยค่ะ
เอ้ยก็หมดวงทุกวงนะคะ
ใช่โอเคไปที่กินเลยค่ะ
มาที่เรานิดนึงหลังจากที่คุณเต้ยได้พูดถึงวาไรตี้ของวงการ K-pop แล้วเนาะของกรีนเนี่ยก็จะเป็นในแนวสารคดีเป็น documentary บวกซีรีส์เนาะจากแพลตฟอร์ม YouTube Originals
อ่า
บอกเลยเพราะว่าเพิ่งดูสดๆเมื่อวานนี้
ใช่เพิ่งดูสดร้อนๆจริงๆ
นั่งดูเหมือนกันสนุกมาก
พูดแล้วขนลุก
ดูไกโดนถูกเมื่อคืนเลย
คุณเต้ยพูดเรื่อง K-pop Idol มาแล้วของกรีนเนี่ยจะเป็นสารคดีที่มันเป็นเกี่ยวกับ KpopEvolution เนาะจากแพลตฟอร์ม
ใช่
YouTube Originals ก็จะพาเราย้อนกลับไปถึงจุดกำเนิดเพราะทุกคนรู้ว่าอุตสาหกรรมเนี้ยมันเป็น
จุดเริ่มต้น
ยิ่งใหญ่มาก
1ใน 3ของการส่งออกของประเทศเกาหลีเลยเพราะว่าสเกลมัน่
ใช
อืม
ใหญ่มากๆซึ่งตัวเราเนี่ยเราชอบสารคดีแบบนี้อยู่แล้วเราได้ทีมของทีม
ครับ
production ที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงของเมืองนอกเลยแล้วเราเลยรู้สึกว่าคุณภาพมันจะ ไประดับสากลเลยใช่
ขับแก้วเออ
คือในตัวสารคดีตัวเนี้ยมันจะพาเราย้อนไปตั้งแต่ไกลนิดนึงถึงประวัติศาสตร์สมัย ก่อนตั้งใช่
The Birth of K-pop เลยค่ะ
The Birth of K-pop เลยนะ ซึ่ง EP 1เนี่ยมันจะพาเราไปตั้งแต่สมัยเกาหลีใต้ การปกครองเขาที่ยังไม่เป็นเหมือนตอนนี้ แล้วเราทุกคนจะรู้
อืม
อืม
ได้เลยว่าจุดเปลี่ยนของวัฒนธรรมของคน มันทำให้เกิดอุตสาหกรรมนี้ได้ยังไง มันสมัยที่หนุ่มสาวโดนกดขี่กับสมัยที่ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วอะ
อืม
การปลดแอกคือยุคเรเนซองส์ของเกาหลีทุกคนจะเห็นได้เลย
อ่า
มันจะมีการพัฒนาตั้งแต่การมีวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามา
ถูกต้อง
แล้วมันจะค่อยๆชัดขึ้นในแต่ละยุคอ่ะมันจะมีวงนี้ขึ้นมาแบรนด์หนึ่งพออีกถัดไปอีก10
อืม
ปีวงนี้จะมาทำให้ภาพของ K-pop ชัดขึ้น
อ่า
แล้ว
อืม
อืมเป็น
สุดท้ายก็จะ pass มารุ่นเรา
บุกเบิกใช
ใช
ใช่ แล้วมันจะ
่
่
เห็นถึงความว้าวซ่าแบบเฮ้ย
มันคือระดับโลก
ช่วงนั้นประเทศกูก็มีแบบนี้นี่ แต่ทำไมเรายังไม่ถึงตรงนั้น
อืม
อืม
ซึ่ง มันจะเป็นคู่ขนานเรามองได้เลยเราเห็นเลยว่าทำไมอุตสาหกรรมเนี้ยมันยิ่งใหญ่สเกลมันใหญ่ขนาดนั้น
อืม
อืมถ้าเรามาเทียบแบบเทียบพศอะเนาะ
ใช่มันมองได้เลยภาพมันมาเลย
คือว่าการขับเคลื่อนคำขับเคลื่อนทางสังคมของเขาแล้วของเราแล้วก็
ใช่
ทางการเมืองทั้งทุกอย่างดี
ทุกอย่าง
ทุกอย่าง
กว่าแบบ ทุกอย่างมันเรามีเท่ากันแต่ว่าวันนี้เราจะไปได้ไกลกว่ากันหรือเปล่าอันนี้อยู่ที่คนในประเทศแล้วก็
แล้ว ใช่ ถูก ต้อง
ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่าง
ต่างๆด้วยอืม
แล้วก็จะมี ศิลปินจากหลาย ๆค่ายมาแชร์ประสบการณ์ในฐานะที่เขาเป็นหนึ่งในฟันเฟืองในกลไกของอุตสาหกรรมแห่งนี้
อืม
อืม
ก็จะมานั่งพูดถึงว่า
ต้อง
สิ่งที่ผ่านมาประสบการณ์ของเขาที่อยู่มา 5 ปี 10 ปีเนี่ย มีใครก็จะเป็นจากหลาย ๆ ค่าย เช่นมี Wonder Girls มี
ใช่
โอ้ย
NCT
อืม
ม
อืมี
อะไรมีพี่แทมินแต่ชายนี่ยูโนอะไรอย่างเงี้ยจากคนเก่า ๆ ที่เราไม่เคยเห็นน่ะ
ใช่ มีพี่
อืม
HOT
ใช่
ทุก
โอ้ยโอ้ย
พี่ HOT
คน
โอ้ยโอ้ย
กันตา
เอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ มาหม
GOD
ดบอกเลยว่าขนลุกคือเห็นหน้าแล้วแบ่บ
มาหมดเลยนะ ใช
ฉันรู้จักฉันรู้จักฉันรู้จัก
จริง รู้จักใช่ไหม ใช่ แล้วคือความโดดเด่นคือมันพอมันผ่านช่วง The Birth of K-pop ไปแล้ว มันจะแยกซีรีส์เป็นตอนๆไปเลยว่าแบบ โอเค ตอนนี้จะโฟกัสเรื่องแฟนดอมนะ ตอนนี้จะโฟกัสเรื่องการเดบิวต์การ training อีกตอนนึงจะโฟกัสไปเลยเรื่องการถ่ายมิวสิกวิดีโอมันจะโชว์จุดเด่นของความเป็นเกาหลีมากๆว่าทำไมนี่แหละคือ
อืม
K-pop แล้วมันก็จะสอดแทรกด้วยการสัมภาษณ์
อืม คนที่ทำงานจริงๆด้วยเบื้องหลังอีก
ศิลปิน ใช่เบื้องหลัง ถูกต้อง แล้วก็มันจะมี
ดีมากอ่ะ
key person อยู่ทุกคนจะเห็นได้เลยว่าทำไมอุตสาหกรรมเนี้ย คนนี้มันเป็นคน disrupt คนนี้มันเข้ามาเริ่มก่อนมันจะเห็นได้เลยว่าคนเดิน
อืม
อืม
หน้าก่อน คนนำก่อน มันจะเป็นที่หนึ่งในอุตสาหกรรม
แล้ว อ่า
ซึ่งมันแบบเราชอบมากเลยอะคือเนื้อหามันอาจจะหนักไปหน่อยนะทุกคนแต่ว่ามันเพลินมาก
อืม
มันดูได้แบบยาว
เพลิน เรามั่นใจว่าเพลิน
มันสำหรับคนที่สำหรับคนที่ชอบแบบว่าอยากเห็นเบื้องหลังจริงๆอย่างเมื่อวันที่แบบว่าเมื่อ
เออ
ใช่อยากรู้จริง
คืนที่เราดูกันว่าเบื้องหลังที่ทำเกี่ยวกับเรื่องกราฟิกหรือเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือเรื่องที่เรา
ๆ
joy แล้วก็จะรู้สึกว่าเราจะเข้าไปดูแล้ว
มีทุกมุมมองเลยใช่
มันน่าสนใจเนาะน่าสนใจมาก
ก็ขอ อืม ขอเสริมไปนึงคือเรื่องแพลตฟอร์มแบบ YouTube จริงๆแล้วว่าคนเราจะลืมไปแล้วว่าแบบจริงๆแล้ว YouTube มี original ด้วย
ผลิต original
ถูกต้อง
เนี่ยเพราะว่า YouTube มัน
ด้วย
มี 3แบบอะเนาะเป็น
original content ตัวเองดีมาก
YouTube ปกติ
ใช่ใช่ original content ดี
เป็นแบบ music แล้วก็แบบ original ซึ่ง
ใช่
original อ่ะเป็นคอนเทนต์ที่ค่อนข้างดีเยอะมากๆ
จริงทุกคนแล้ว YouTube Premium ถูกมากไปซื้อแล้วมัน
แบบ
จริง
คุ้มมา
จริงคุ้มจริงๆอะไรอย่างเงี้ยสำหรับเรารู้สึก
ก คอนเทนต์ดีๆ
เออใช่
ว่าแบบ
โคตรเยอะ
ลืมบอกทีนึงว่าอาจจะดูได้ถึงฟรีแค่ EP 3แต่หลังนั้นมันจะเป็นพรีเมียม
ใช่ที่เหลือมันจะเป็นพรีเมียมแต่คุ้มทุกคนกล้าบอก
คุ้มเออ 7 ตอน
อืม
เลยว่าแบบ จ่ายไปเหอะ content ดีๆนอกจาก KpopEvolution ยังมีเยอะมากที่เป็นของ YouTube Original
จริง เพราะเนี่ยเรารู้จักพอโดนนั่นแหละเราก็ได้เข้ามาดูเออรู้สึกว่าเออว้าวดีว่ะ
ใช่มันมีหลายอย่างมากใน YouTube Original
ใช่
ทำดีแบบ
คือตอนแรกๆมันอาจจะตอนแรกเราดูอะเรายังไม่ค่อยสนใจเพราะว่ายังไม่ค่อยมีอะไรดูแล้วแบบด้วยความแบบว่าเป็นการ์ตูนเป็นอะไรอย่างเงี้ยเรายังรู้สึกว่าไม่ค่อย work แบบไม่ค่อย work สำหรับเราอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยเข้า แต่พอตอนเนี้ยมันเข้ามาเป็นแบบพวกอะไรแบบเนี้ย
มีสารคดี
สารคดีต่างๆ เข้ามาแบบเรารู้สึกว่าโอ้
เขาก็ปรับตัวเยอะ
ใช่ก็คงก็ต้องให้เวลาเขานั่นแหละในการแพลตฟอร์มใหม่เพราะเขาก็เพิ่งทำมาแบบไม่ถึง
การแข่งขันมันสูงด้วย
2 ปีเลย
อ๋อ
อืมเนาะ
ไปดูนะคะคนแล้วคุณจะ
นะ
ฝากด้วยฝากด้วย
ความยิ่งใหญ่ของมันอะใหญ่กว่าที่เราคิดจริง
จริง มาต่อหลังจากที่เรามีรายการที่แบบว่าโชว์ปังๆ โชว์แบบว่าแตกแตนกรีดกันแบบ
เรื่องนี้กูอิน
ขอข้ามไปอันนั้นมีฝั่งเกาหลีแล้ว ขอมาแนะนำรายการวาไรตี้ฝั่งจีนกันบ้างนะคะทุกคนนั่นก็คือช่วง2021นั่นเอง
ซึ่งทุกคนน่าจะรู้จักดีอยู่แล้ว
ใช่จริงๆช่องเราเคยมีแบบว่าทำ
คอนเทนต์เนอะ
เขาเรียกว่า recap โชว์เพิร์ฟของน้องนาน้องแพทริกที่เป็นสองคนเด็กไทยที่ไปแข่งเนาะ ซึ่งเรารู้สึกว่าเป็นรายการที่เราอยากบอกต่อจริงๆณตอนนี้ที่ถ่ายนะคะ ยัง on air อยู่ แล้วก็ยังจะใกล้ถึงรอบ final มากๆทุกคนเราก็เลยรู้สึกอยากใช้โอกาสนี้ในการที่แบบมาบอกต่อรายการนี้เผื่อใครโดนตกนะตอนนี้ฟังจบนะคะ
หรือใครที่ยังไม่เคยดู
ไปโหวตทันได้เลย
ไม่อยากจะพูดอะไรมาก จริงๆอ่ะก็ตอนแรกจะไม่ดูแล้ว เพราะว่าเราดูครั้งสุดท้ายคืออะไรที่เป็นรายการอ่ะคือโปรดิวันปานวันวันแล้วก็ไม่แบบเราก็แบบรู้สึกแบบเจ็บกระดองใจไปแล้วคือตอนนั้นเราก็แบบไม่ดูแล้วอ่ะคือโดนตกแล้วกูก็แบบมีเหตุการณ์ต่างๆ เข้ามาแล้วก็ไม่อยากดูแล้วดูอันเนี้ยร้องไห้แต่ EP 1อ่ะบอกเลยอ่ะ
อีไว้ดูแบบเมื่อวานทั้งวันจนลากมาถึงเมื่อเช้าจนก่อนจะถ่ายอีไว้ยังนั่งดูอยู่เลยทุกคน
จริง เพราะแบบเออตัดสินใจดูก็ดูก็ได้วะดูเมืองตอนแรกก็จะดูแบบข้ามๆแล้วกันดูแบบดูเมืองกูดูข้ามไม่ได้เลยอ่ะแบบชอบมากชอบจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแบบยิ่ง EP 1คือเป็นแบบทำให้เรารู้สึกว่าแบบเด็กมันสู้จริงๆอ่ะ
ทุกคนสู้มาก
ด้วยความที่ปีนี้นะคะ ช่วง 2021 เนี่ยมันเป็นคอนเซปต์ที่มีชาวต่างชาติเข้ามาเข้าร่วมเยอะ
เยอะมาก
ทีนี้มันดึงความน่าสนใจเราด้วยความที่มีเด็กไทยต้องสองคน แล้วก็มีน้องเนเน่ที่ไปเป็น mentor อีกเป็น assist mentor อีก คือรายการเรามีเด็กไทยถึง3คนทุกคน แล้วทีนี้เรารู้สึกว่ามันน่าสนใจ เพราะว่าอย่างที่ไว้บอก EP 1อ่ะมันจะรวมเด็กทั้งหมด 90 คน จากหลาย ๆ ค่ายหลาย ๆ ประเทศ ทุกคนมาเพื่อความฝันเดียวกันทุกคน แล้วมันเด่นตรงที่มันเก่งทุกคนเราแบบ
เก่งจริงอะ
อยากให้เลือก main ได้ปะคำถามมึงยากไปป่ะมาเลือกคนที่ชอบอ่ะ ดู EP 1เรามั่นใจว่าโดนตกเป็น10คน
จริง
ไม่สามารถจะมาปักธงหนึ่งคือทุกคนจะแบบกูเอาคนนี้แหละ ดูไปครั้งหนึ่ง
อ่ะคนนี้ด้วย
อ่ะเก็บไว้ก่อน โอเค
คนนี้ด้วย
ขอจดไว้ก่อนจดไว้ก่อน
คือเรารู้สึกว่าพอเด็กมันมาด้วยศักยภาพที่สูงมากเรารู้สึกว่าไม่อยากให้ทุกคนพลาดเลยอ่ะให้ไปตามให้กำลังใจกัน ตอนนี้น้องๆดำเนินไปถึงแบบใกล้จะแบบสุดท้ายมากๆแล้วทุกคนไปตามให้กำลังใจกันได้ทุกคนยังดูทันนะคะ ดูได้ในแอปพลิเคชัน WeTV ตามดูได้เลยดูกันจนตาแตกทุกคนจริงๆมีเวลาสักวันหนึ่งอะดูยาวๆอะตามทันแน่นอน
จริง อืม
แบบอิ่มอ่ะจริง
จริงดูได้แบบก็จะดูได้แบบ
อิ่ม
ดูไปก็คือจะแบบ
จนถึงประมาณตีสองตีสามก็จะครบพอดี
ถูกแล้วเรารู้สึกว่าปีนี้มันน่าสนใจตรงที่มันไม่ได้มีแค่รายการ
ใช่ถ้าเริ่มแต่เช้า
base หลักมันมี vlog
ๆวอล์กมีเบื้อง
มันมี vlog มันมี behind the
บอก
หลัง
scene มันมีรายการแยกย่อยออกมาคือมันทำให้เรารู้สึกว่าเราใกล้ชิดน้องๆมากขึ้น
อืม ดูเข้าถึงง่ายขึ้น
เด็กบางคนคือบางคนอาจจะไปดูแค่ stage แล้วแบบเป็นอีก look หนึ่งพอน้องอยู่ข้างล่าง
แต่พอดู
อีกลุก
อีกลุคนึง
เป็นอีก look หนึ่งอะทุกคนคือ
เป็นเด็กซนๆบางคนเป็นเด็กซน
ใช
ฉันเลยจำฉันยังบอกอ้อมเลยว่าแกฉันจำหน้าไม่ได้เลยเว้ยว่าแบบ
่ เวลา on stage อะเนาะ
on stage แล้วหล่อมากแต่แบบพอมาเป็นแบบเบื้องหลังอ่ะเป็นน้องแงวอ่ะมึงผมลงแล้วแบบผมเป็นน้องแงวอ่ะ
น่ารักนั่นแหละก็มาร่วมลุ้นกันนะคะว่าปีนี้ใครจะได้เดย์มาเป็น11คนเนาะฝากไว้ด้วยดูได้ใน
เดบิวต์
VTV จ้า
เย
ฝากไปโหวตให้น้องๆกันด้วยน
้
ไปโหวตด้วยฝากงานแพทริกด้วยค่ะ
ะ ซึ่งถ้าเกิด VTV เนี่ยถ้าเกิดใครเป็น VIP อ่ะสามารถดูทั้ง vlog ทั้งเบื้องหลังต่างๆแล้วก็สามารถโหว่ตได้2คะแนนด้วยแต่ถ้าสมมติว่า
ใช ถูกต้องได้คะแนนพิเศษ
ไม่ใช่ VIP จะได้แค่1 คะแนน
ได้หนึ่งใช่แล้ว
ช่วยน้องหน่อยอยากให้
อยากให้ไปเดย์
คนไทยเราก็ไปถึงฝั่งฝันเหมือนกัน
อ่าใช
ถูก่ต้อง
ด้วยเพราะน้องเก่งมากน้องนายเก่งมากน้องแพทริกก็เก่ง
ถูกต้องค่ะฝากด้วยครับ
ถูกจริงอะค่ะ
เย้
มาพูดถึงเด็กไทยแล้วก็มาเรื่องนี้ละกันเนาะ Let's Fight Ghost
เย้
เป็นหนังรีเมคจริงๆแล้วอ่ะก็ที่อยากแนะนำเพราะว่าแบบเราอ่ะเห็นการทำงานของน้องเพราะเราอ่ะแต่งหน้าน้องบ่อยคือเซนนั่นเองคือเราอ่ะแต่งหน้าน้องประจำนั่นแหละ
เป็นซุกเป็นซุก
เช่นเราอ้าวพูดไม่ถูกเลย <laughs> พอพูดกันเนาะคือเราเห็นน้องแบบว่าถ่ายมาเป็นปีเลยแล้วซึ่งแบบแพลตฟอร์ม True อ่ะคือ True ID หรือ True เนี่ยแพลตฟอร์ม True เป็นแพลตฟอร์มที่คือการโปรโมทเราไม่รู้โปรโมทยังไงแต่ว่าคือคนเห็นน้อยมากคนแบบไม่ค่อยได้จับหยิบจับมาดูหรือว่าคนพูดถึงอย่างเช่นที่มีแพลตฟอร์มที่เรื่องนี้ที่เราชอบเลยคือ
ครับ
Voice ที่เราเคยพูดแบบกับเพื่อนบ่อยๆมากๆว่าเพราะส่วนใหญ่ True จะเอาหนังรีเมคเกาหลีมาทำใหม่อะไรอย่างเงี้ย
หนังดีๆเยอะมากทุกคนแค่มันไม่ mass แค่นั้นเอง
หนังดีๆเยอะด้วยหลายๆเรื่องใช่แล้วเรารู้สึกว่ามันพูดในช่องตัวเองแล้วก็อยากให้มันดู mass ขึ้นมันดูแบบ
แพลตฟอร์มนี้เนาะ
น่าสนใจเพราะว่าจริงๆใน Fight Ghost อ่ะคือทำออกมาเราอ่ะรู้สึกเห็นถึงความตั้งใจตั้งแต่แบบ นู้นเลยตั้งแต่ปีที่แล้วคือถ่ายมาปีกว่าๆคือแบบเกือบ200คิวด้วยมั้ง
อือหือ
คือถือว่าเยอะนะพอเรารู้สึกว่าแบบ หนังเรื่องนี้เป็นหนัง comedy เป็นหนังที่ไม่ได้เป็นหนังผีแบบแฮ่อย่างเงี้ยเข้าใจปะ
ไม่ผีตุ้งแช่
คือไม่ได้ตุ้งแช่เลยเป็นหนังแบบว่าเป็นเรื่องราวเล่าเรื่องราวก่อนละกันคือออฟอิสวะเนี่ยเป็นแบบได้แบบมองเห็นผีได้แล้วนางเอกอ่ะก็คือผีคือออนคือเป็นผีคือแล้วก็เลยมองเห็นออนว่าแบบ
ครับ ใช่
อ้าวทำไมเห็นฉันได้ยังไงแล้วบอกว่าแล้วจับพลัดจับผลูก็ไปเผลอจูบกันแล้วคือความทรงจำมันก็เลยขึ้นมาเรื่อยๆ
อืม ครับ
ความทรงจำก็เลยขึ้นมาก็เลยแบบในเรื่องราวต่างๆการแบบไปไล่ท้าผีไปเจอ
เป็น
ใช่
ปีศาจเจออะไรอย่าง
Let's Fight Go
Let's Fight Ghost ไงซึ่งเกาหลีก็คือทำไว้ดีดีมากๆซึ่ง
ต้อง
True ก็คือทำไว้ดีมากๆคือเราอะคาดหวังกับเอฟเฟกต์เราก็แบบจัดเอฟเฟกต์ไว้ก่อนเลยว่า
ใช้เอฟเฟกต์เยอะ
จะทำดีไหมวะคือนี่บอกกับเซนนั่นแหละแล้วว่ามึงมันจะรอดใช่ไหมเอฟเฟกต์มันจะดีใช่ไหมวะเขาบอกพี่เขาลงทุนมากเขาลงทุน
เออคาดหวัง อ่า
แล้วพอมาดูจริงๆก็คือลงทุนจริง กราฟิกต่างๆ คืออย่างเช่นแค่ฉากในหนังอะ
อือหือ
ทำใหม่เว้ย เพราะว่าไม่ได้ทำในแบบอย่างเช่นแบบในห้องว่าเป็นห้องเรียนเหมือนแบบชมรมอะ
อ่าอ่า
ชมรมอะไรเงี้ยซึ่งเขาทำใหม่ออกมาเลย เพราะว่า
เซตขึ้นมา
เซตใหม่เพราะว่าคือเขาต้องใช้สลิงเขาต้องใช้อะไรอย่างเงี้ยต่างๆ แล้วซึ่งเรารู้สึกว่าเราอะอยากเนี่ยมันมีแล้วเว้ย production ดีๆ งานดีๆ ผลงานดีๆอะแต่มันไม่ mass สักที
เออแค่ขาดคน
คือขาดคนดูแล้วก็เลยรู้สึกว่าอยากให้ไปเปิดใจไปดูหลาย ๆ คนแบบดูว่าแบบมันเป็นยังไงเนี่ยคือการทำหนังดีๆ ออกมามันมีมาแล้วเว้ยแต่เราอยากให้คนอ่ะ support หนังพวกนี้เยอะๆ เพราะว่าทีมงานแบบ production กราฟิกต่างๆอ่ะมันจะได้แบบว่าดีใจมีกำลังใจแล้วรู้สึกว่าการทำงานที่ไทยมันก็เป็นเรื่องดีเหมือนกันเลยอย่างเงี้ย
มีกำลังใจ
คือ True เป็นค่ายที่ยอมที่จะซื้อลิขสิทธิ์มาทำเยอะ
ใช่เยอะมาก
แล้วรู้สึกว่าเราคือเขาทำไว้หลาย ๆ เรื่องอะอย่าง Voice เนี่ยคือ
ดี
ใช่
คือดีเลยถือว่าเป็นอีกค่ายหนึ่งที่เรื่อง production ไม่ drop เลย แล้วก็เรื่องบทคงไม่ต้องพูดถึง
จริง
เพราะว่าซื้อบทมาในแต่ละเรื่องที่มันแบบ
ก็คือปังมากอยู่แล้ว
top ไปให้กำลังใจน้องกันนะทุกคนตอนนี้ก็ยัง on air อยู่เนาะ
on air อยู่แล้วก็แล้วแบบเราก็รู้มานิดนึงว่า True ตอนเนี้ยกำลังแบบว่าเอามาสองเรื่องเป็นสองเรื่อง peak จริงๆอะไรเงี้ย
ใช่
ก็อยากให้รู้เหมือนกันเพราะว่าเนี่ยรู้จักแบบพี่ PR เหมือนกันอะไรเงี้ยก็เลยว่ารอติดตามกันเลยอยากให้ดูแบบ
แง้มมาเล็ก
เออเรื่อง
เล็กๆนิดนึง ก็รู้สึกว่าถ้าเกิดเรื่องนี้มันปังจริงมันถึงจริงหรือแบบว่าคนแบบสนับสนุนของ True แพลตฟอร์ม True จริงๆอะเพื่อจะมีผลงานดีๆ
เราจะได้ดูผลงานดีๆ
เขาจะได้เอาเข้ามาอีกเราก็อยากดูผลงานดีๆ จากแบบประเทศไทยแบบนักแสดงไทยเองเหมือนกันนะคะ
ๆฝากด้วยค่ะยัง on air อยู่นะ
ยัง on air อยู่เลยครับ
LetsFightGhost
ใน True นะคะในแบบว่าในแพลตฟอร์ม True นะคะ
ผม
โอเค
แล้วก็ไอแพลตฟอร์ม True แล้วก็ Netflix ขอโทษขอโทษ
ใช่
ลืมลืม
ใช่
โอเคไปค่ะ
โอเคค่ะทุกคนกลับมาที่เราหลังจากที่ไว้เนี่ยพูดเรื่องซีรีส์เกาซีรีส์มาแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราขอพูดถึงซีรีส์เกาหลีเรื่องใหม่ล่าสุด
โอเค โอเค
ล่าสุดค้างมากๆค้างมากๆ นั่นก็คือเรื่อง Law School
ดูได้ที่ไหนคะ
ดูได้ที่ Netflix ค่ะ คือตอนแรกเนี่ย เราขอบอกก่อนว่าเราอ่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ดูซีรีส์หนักๆแบบนี้
อืม
แต่ว่าด้วยความที่เราอ่ะ เห็น teaser มันน่าสนใจมากและพระเอก
คิมบอม
คิมบอมโอ้คิมบอมเหรอ
ใช่คิมบอมคิดถึงมาก
ก็เลยทำไมคะ ไม่รอช้า
ดูก่อน
ดูก่อนเลยแล้วก็บอกทุกคนว่ามึงกูไม่อยากค้าง มึงต้องค้างกับกู ทุกคนอ่ะ
ตอนนั้นก็คือบอกเต้ยว่าเต้ยเต้ยไปดูถ้าดีมาบอก
อันไหนเป็นเรื่องไงคะ
ก็คือว่าอ่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดเรื่องย่อให้ฟังก่อนนะคะ ก็คือเรื่องย่อเรื่องเนี้ยเรื่อง Law School เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัย ก็คือโรงเรียนกฎมหาวิทยาลัยสอนกฎหมายก็คือ Law School นั่นแหละ ซึ่ง ซึ่งในมหาวิทยาลัยเนี้ยมันก็จะมีรวมตัวของเด็กที่เรียนนิติศาสตร์ถูกไหมแล้วเหมือนกับว่าบังเอิญว่ามันมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นก็คือมีการตายเกิดขึ้นในคณะ
ในโรงเรียนในมหาลัย
ในคณะเลยในโรงเรียนนั่นแหละก็คือ มีการตายเกิดขึ้นให้ต้องตามหาว่า คนที่ตายเนี้ยเขาตายมาจากอะไรใครเป็นคนทำอะไรอย่างเงี้ย
สืบสวนสอบสวนภายใต้แบบเส้นของกฎหมาย
เส้นของกฎหมายและสิ่งที่เราประทับใจก็คือว่าทุกคนบทอะ มาตราแบบปึ๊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 บอะ
น่าจะชอบเนาะ
โอ้โหทุกคนแล้วเรารู้สึกว่าสนุกมากและที่สำคัญก็คือว่าทุกตัวละครมันมีเบื้องลึกเบื้องหลัง อาจารย์เคยเป็นผู้พิพากษาคดีนี้มาก่อนคนนี้เคยว่าความคดีนี้อะไรอย่างเงี้ยมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังของแต่ละตัวละครซึ่งมันน่าติดตามมากเขาจะออนทุกวันพุธกับพฤหัสก็อยากให้ทุกคนไปติดตามเพราะมันสนุกมากจริงๆนี่ตอนนี้ค้างมากๆค้างมากๆฝากด้วยนะคะกับ Law
ไปดูเหอะจะได้มาค้างเป็นเพื่อน
ใช่ ฝากด้วย Law School ติดตามได้ที่ Netflix นะคะ
ด้วยค่ะด้วยค่ะมากันที่เรื่องสุดท้ายดีกว่าจริงๆอันนี้เป็นเรื่องที่อยากจะแนะนำมากๆเพราะว่าช่องเราก็ทำอยู่ด้วยนะคะเรื่องอะไรคะ
อ๋อของเราใช่ไหมเราโอเค
คุณอ่ะ
Fighting Number 2ป่ะ Fighting Mr. Number 2ก็คือเพลงชื่อเพลงอะไรคะ
มีแต่วันวันมีแต่วัน
ก็คือมันเป็นซีรีส์ของซีซั่น2ที่ต่อเนื่องมาจากซีซั่นแรกก็คือ Number One
for You
ช่องเราทำ React อยู่นะคะทุกคนไปตามดูได้
ไปดูได้ทุกวันไหนคะ
ทุกวันอาทิตย์ค่ะ
ดีมากเลยค่ะ
ผู้ไม่ให้ทำคิว
ซึ่งจริงๆแล้วอะแบบว่าเราอะที่เลือกเรื่องนี้กันมาเนี่ยเพราะว่าเราอะชอบจริงคือแบบเราไปดูเบื้องหลังที่บอกว่าเขาถ่ายกันแค่เดือนเดียวนะแบบทุกอย่างมันแบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ด้วยความที่ซีซั่น1อะทำไว้ดีมาก
ดีมากแล้วก็เลยคาดหวังไปเลยว่าแบบซีซั่น2จะเป็นยังไงแล้วก็คือเราอะชอบนายเอกแล้วก็พระเอกมากคือเนี่ยแบบ follow hashtag เลยอะถึงกับ follow hashtag คือเพราะว่าแบบ
มันเรียวมาก
มันเรียวมากขนาดเขาแฟนมีเขายังจะแบบอ้า อย่างเงี้ยส่งให้เพื่อนแบบไม่ไหวแล้วว่ามือจีบอะคือจะเข้าโรงพยาบาลแล้วอะรู้สึกแบบ
เกรง
มันไม่ไหวอะคือฉันรู้สึกถึงความแบบตายแล้ววงการวายที่ไต้หวันเขาจะมาฆ่าเราหรือเปล่าวงการไทยหรือเปล่าอะไรก็ต้องสู้แล้ว จริงๆวงการวายไต้หวันแบบ
มีขอร้อง
ดี
แต่เราไม่สามารถลงลึกในเนื้อหาของซีซั่น2ได้
เพราะว่ายังไม่ได้ดูค่ะ
ไม่ได้ดู
ที่มาแนะนำเพราะว่าให้ชวนเพื่อนๆไปดูพร้อมเราเพราะว่าเราอ่ะยังไม่ได้ดูกันเลย แต่ว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเพราะรู้สึกว่าใครที่อยู่บ้านแล้วเป็นสายวายเพราะอย่างช่องเราเป็นช่องสายวายอยู่แล้วอะเนาะคือเรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งเลยที่อยากให้สายวายแบบสาววายได้ไปดูเปิดใจไปดูถ้าใครยังไม่ดู2ไปดู1ก่อนเลยว่าจะรู้เลยว่า
ดูกับ WatchWhy Channel
คำว่ารักมันมีอยู่จริงคำว่าคลั่งรักอะจริงไม่ไหวแล้วอะ
ทุกคนมันเบาสมองมากมันไม่ได้หนักอะไรแต่ว่าเส้นความสัมพันธ์คือด้วยความที่ตอนมันน้อยมันจะมีซีซั่นละแค่6ตอน
ใช่
พอมันเป็น6ตอนเรารู้สึกว่ามันกลมกล่อมแล้วมันแบบ
มันไม่เยอะกำลังดีกำลังอิ่ม
ทุกคนค่ะ WeTV แล้วก็ WatchWhy Channel
ให้โฟกัสให้ถ้าเกิดซีซั่น1ให้โฟกัสหน้าผี โครงกระดูก
ในกูละฮะ
ในกูละ
เลยก็ล่าให้ไปโฟกัสเรื่องนี้นะผีไม่ต้องโฟกัสนายเอกพระเอกให้โฟกัสที่ผี
ใช่แล้วพอซีซั่นหนึ่งมันจบอ่ะมันเขาเรียกว่าอะไรมันค่อนข้างจะปูมาในซีซั่นสองเนี่ยน่าสนใจ
ใช
ใช
่
แบบ
โตขึ้น
่
5ปีนั้นมันเกิดอะไรขึ้นทุกคนต้องมาร่วมหาคำตอบด้วยกัน
ใช่ไหม
อ่ะเราเรื่องย่อๆก่อนแล้วกันถ้าเกิดหนึ่งเนี่ยคือเป็นเรื่องของเราแบบนักเรียนมหาลัยคือแบบว่าเป็นเรื่องราวความรักของเด็กมหาลัยนั่นแหละแต่พอมาซีซั่น2เนี่ยคือทุกคนทำงานแล้วแบบ
เนาะ ครับ
โ
ใช่
ทำงานแบบโตมาแล้วประมาณแบบ4
ต
ปีแล้วทำงานประมาณ4 ปีแล้วแหละน่าไม่รู้นะยังไม่ได้ดูซีซั่น2แต่คือแบบมันผ่านมา5 ปีแล้วคือทุกคนอ่ะเป็นช่วงวัยทำงานแล้วรู้สึกว่ามันก็น่าจะตรงกับ type พวกเราที่เป็น
ใช
ใช่น่า
สาววัยทำงาน
่
จะอินได้มากขึ้นแล้วปมที่
แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็จะเป็นอีกแบบ
เขาทิ้งไว้ก็คือแบบ
มันก็น่า
หนึ่ง
เป็นอย่างไร
ติดตามมาก
มันน่าติดตามมาก
อะไรเงี้ยเพราะว่าเราอะก็คือเคยพูดกับเพื่อนในกลุ่มมาหลายรอบแล้วว่าอยากเห็นวายที่ไม่ใช่เป็นเด็กนักเรียนบ้างหรือเด็กมหาลัยบ้างอยากเห็น
ใช่
type อื่นบ้างที่แบบว่า
ถูก
เออวัยทำงานวัยอื่นอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเราเคยดูวัยทำงานแค่พฤติการที่ตายก็ดูในช่องเราได้นะคะทำจบแล้ว
ใช่ react ได้เหมือนกันเรื่องขายของและขนาดเนี้ยครับพี่บ่าว
หรือว่าเชอรี่เมจิกไปฟัง
ขาย
recap ได้
เฮ้ย
ไอ้ เชอรี่มิจิก็ดีนะฮะ
ดีหมดเลยที่พูดมาทุกคนเพราะฉะนั้นแต่เรื่องเนี้ยค่อนข้างที่จะเรามั่นใจว่าทุกคนต้องชอบมันจะมีอย่างน้อยหนึ่งเรื่องแน่ๆที่แบบ
เออ
อืม
เนาะใครที่ชอบเหมือนกันก็มาแชร์กันได้นะคะหรือว่าพวกพี่ตกหล่นเรื่องไหนแบบพี่อ้อมช่วงนี้อันนี้กำลังมาไม่ดูได้ไง
ตรงไทย มาคุยกันได้
หรือว่ามาแนะนำ
ใช่หรือรายการ
มา
ได้
วาไรตี้ซีรีส์หนังอะไรอย่างเงี้ย
แนะนำรับทุกที่นะคะทุกคนไม่จำเป็นที่ต้องแค่ใน
มาบอกเลย
Netflix เนาะวิวเราก็ดู WeTV เราก็ดู
ถูก
ไอชี
Line
ต้อง
บอกก็ดี
TV เราก็ดูเราดูทุกที่ทุกที่จริง
ทุกที่จริงๆถูกต้องทุกคน
มาเลยนะคะแนะนำกันมาได้เลยนะจ๊ะทุก
อืม
ใช
คนก็หวังว่าคลิปนี้ทุกคนจะชอบเนาะใครที่กักตัวเบื่อๆหรือแบบเฮ้ย
่
work from home ทำอะไรดีก็มาดูซีรีส์แก้เบื่อไปด้วยกันนะคะฝากด้วยเนาะ
หรือถ้าเกิดเบื่อมากๆก็มาดู YouTube ช่องเรา
เว้ย
เออ
ก็ได้นะคะ
ยังไม่หยุดค่ะ
มีคอนเทนต์ดีๆลงทุกวันแน่นอน
<laughs> ใช่เลยนะฮะ
เราจะอยู่เป็นเพื่อนคุณเองนะคะไม่
จริงแม้
ใช่
ต้องเป็นห่วง
จะกักตัวก็ยังมีคอนเทนต์ลงทุกวันนะคะเพราะว่าเราตั้งใจทำเพื่อ
มีคลิปสต็อก
ใช่ทำมาแล้ว
ตอนนี้คือเหลือแค่ตัดแล้วก็ลงเท่านั้นค่ะทุกคน
<laughs>
ฝากด้วยฝากด้วยหวังว่าทุกคนจะชอบเนาะแล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะช่วงนี้ก็เนาะ
ใช่โอเคครับผม
หนักหนามากๆ
เดี๋ยวเราจะอยู่เป็นเพื่อนเองค่ะ
ใช่โอเคครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับแล้วก่อนจากกันไปก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์ค่ะ
กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ
แล้วยังมีอีก3ช่องทางให้ต่อกันนะครับ
ทาง Facebook Twitter Instagram ชื่อ
WatchWhy Channel
ตรงนี้เลยจ้า สำหรับวันนี้พวกเราทั้ง4คนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย